นะ นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ คือถ้าเด็กคนไหนเขาอ่านคล่องแล้วเนี่ยเขาจะตะโกนเลยนะ เพื่อความมั่นใจของตัวเอง แล้วเอออยากอยากให้คนอื่นว่าตัวเองเก่งอะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมเห็นว่าเด็กที่อ่านคล่องเขียนคล่องและอ่านออกเนี่ย คือเด็กคนนั้นเขาจะ present ได้เก่งเหมือนกัน นะมันจะเป็นพื้นฐานในการนำเสนอด้วย นะแต่เด็กเรียนส่วนใหญ่ก็จะอ่านในใจ
คือมาให้กำลังใจในการขับเคลื่อนนะคะ ทราบว่าท่านผอ.ก็ได้นำลงสู่ห้องเรียนแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่สู่การปฏิบัติในเรื่องของการขับเคลื่อนภาษาไทยด้วยห้องเรียนภาษาพาเพลินด้วยบันไดเจ็ดขั้นโดยขั้นที่หนึ่งหาเรื่องให้สนุกทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมโดยการนำวรรณคดีไทยหน่อเนื้อเชื้อไขวรรณคดีไทยการใช้บทอาขยานการแสดงบทบาทสมมุติคุณครูจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน
จับจับปังปังประดังเสียง ดังให้จะเอียงสุดดอย กวัดแกงคอเราเป่าลูกลอย ลูกนกตกห้อยเรียงกัน ครู เด็กน้อย ความรู้เรายังลอยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่อง นกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นลูกสี คนพา สำลีอากาศดีไม่มีภัย รูปร่างกระเพรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแกล้งเขาหาหน้าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าก่อตั้ง ค่ำค่ำช้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใจใจเอ่ย
อย่าไปแต่งตัวเป็นสีดำ น้องเขา
เมื่อกี้นี้นะคะครูได้ยินเสียงหัวเราะรอยยิ้ม แล้วก็ ความมีชีวิตชีวาในการชมการแสดงของเพื่อนโดยเฉพาะเงาะตัวเล็กๆเนี่ย สร้างสีสันมากเลยนะคะมันคือเป็นอีกการจัดการเรียนรู้หนึ่งที่มันไม่ได้เฉพาะที่ห้องเรียนนะ